เดี๋ยว
โอ้ยหัวเดียวมีแต่ขี้เหี้ย
ว่าสิตัดผมให้ละ บ่มีเวลา ก็เจ้าของหลายเวียกหลาย ผมยาวเนาะ สิร้องเพลงติ ร้องเพลงจ้ะ ร้องเพลงให้เขาเจ้าฟัง
ร้องผู้ใดฟัง
ร้องเพลงที่ถ่ายทอดไปให้เขาเจ้าเบิ่ง
ให้ผู้ใด
คนน่ะเบิ่งน่ะ
มันตัวเน่าวะเพลงอะ
บ่เน่าดอก แต่บ่อดร้องเพลงเพี้ยน เมื่อวานนี้เขาเจ้ายังซื้อกีตาร์มาให้มัน 1,000 กว่าบาทพุ้นน่ะ
ซื้อมาให้กูแด่ซะนะกีตาร์นะ
เอาเฮ็ดไปนำ ร้องเพลงไปนำ จื่อบ่ได้หวา
ฮะ
จื่อเพลงบ่ได้หวา เพลงหยังเจ้า ที่เจ้า
รักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นไป สิ้นใจ ฉันจะหวังใครให้เป็นคู่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาสิง ฉันอาจพ่ายแพ้แม้จะคืนทุกสิ่ง และจะไม่อิงออดอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันหยอกย้อนห่วงวอนเปลี่ยนไป เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใครจะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สูดกั้นใจมองตรง ดูเลยดิ
แค่เนี้ย
อืม
จบไปแท้อีกท่อนหนึ่งบ่แม่นหวะ
ฮะ
อีกท่อนหนึ่งบ่แม่นหวะ
บ่
อืม
มีสามท่อนสี่ท่อน ขอบฟ้า เหมือนอาณาใดกัน ใจรักจะดันได้นกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำ รักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดิ้นฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้า ทิ้งคงมาคุ้มครอบ อาแขนลายรอบโอบโลกไว้ภายใน เหมือนน้อมกอดรัก ไม่ได้โอบใคร ชาติภาษาใบ สำคัญเท่าใจกงกัน รัก ข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ หากมีใจคนละดวง ต่างเจ็บอยู่คนละทรวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมั่นสองดวงใจให้เป็นดวงเดียว เปิดฟังนะ
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่ง เพลงหนึ่งก่อน ก็นี่
ไม่อย่างอีสีพ่นนะไม่อย่าง
ให้ฮักกับอาย
ได้หากับอายเหมือนใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอ้ายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา อ้ายเป็นพ่อพาในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ด้อยโอกาสเรียน ได้รักจากอ้ายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ ได้หากับอ้ายเหมือนใจได้ ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ที่บา เพราะว่าอ้ายปูทางไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ เนี่ย เปิดฟังดู
เป็นไงคะ FC ที่รัก ฟังเพลง
สาม
สามเพลง ของคุณยายคำเม็กพุทธวงศ์ อายุ 91 ปีย่าง 92 แล้วนะคะ ร้องเพลงยังจำได้ค่ะ คราวนี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ